วันนี้อากาศดีมากฝนตกแต่เช้าเลยครับ ทุกคนเห็นคู่บุญของอาจารย์หรือยังครับ ทุกครั้งที่อาจารย์มาถึงเทวาลัยเอ็มกับแมทธิวจะยืนกางร่มรอแบบนี้เสมอ
โอ้ดอกบัวเยอะมาก ดอกบัวเยอะมาก มาแก้บนปู่แน่ๆเลย
ทันทีที่อาจารย์มาถึงเทวาลัยอาจารย์ร้องอย่างแรกเลยว่าอู้หูนะครับ เพราะว่าวันนี้ดอกบัวที่เทวาลัยเยอะมากหลายพันดอกเลยครับ และคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นในหลายมุมที่เราทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ และเหมือนว่าอาจารย์จะเปิดรับผู้ช่วยส่วนตัวเพิ่ม ใครสนใจลองดูคลิปนี้นะครับ จะได้รู้ว่าผู้ช่วยส่วนตัวของอาจารย์ต้องทำอะไรบ้าง
สวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
วันนี้อากาศดีไหม
อากาศดีค่ะชุ่มฉ่ำด้วยชุ่มฉ่ำด้วยค่ะ
ดีเนาะฝนตกนิดหน่อยเนาะ สวัสดีครับ สบายดีนะครับ งั้นเดี๋ยวมาคุยกันนะ เดี๋ยวอาจารย์ลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พ่อแม่คนก็มาแก้บนเยอะนะ
แมทธิวจะทำหน้าที่กางร่มรอรับอาจารย์ทุกเช้าเลยนะครับ ส่วนเอ็มจะเป็นคนถือกระเป๋าให้กับอาจารย์ และในขณะที่อาจารย์กำลังไหว้องค์พ่อ องค์แม่และก็องค์ปู่ เอ็มจะรีบเอากระเป๋าอาจารย์ไปไว้ที่ห้องเพื่อรออาจารย์ทำงานครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้อะไร
แต่วันนี้พออาจารย์เข้ามาในห้องทำงานมีกล่องหนึ่งที่อาจารย์ไม่คุ้นตานะครับ และพอเปิดขึ้นมาดูจึงรู้ว่าข้างในนั้นเป็นทองคำครับ คุณน้ำกับแฟนมาร่วมพิธีคเนศชยันตี ตอนนั้นดวงตกแล้วก็ตกงานทั้งคู่เลยนะครับ พอเสร็จพิธีเดินออกจากงานแป๊บเดียวปรากฏว่าเจ้านายเดิมโทรกลับมาให้กลับไปทำงานที่เดิม และที่สำคัญได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงมากขึ้น ได้เงินเดือนมากขึ้น และสวัสดิการเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ ก็เลยนำทองคำมาถวายเพื่อร่วมหล่อองค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยาม
หลังจากที่เสร็จงานปุ๊บกลับไปถึงยังไม่ถึงแค่อุดมสุขอะครับก็ ที่ทำงานโทรมาหา สามีว่าแบบ ให้ ขึ้นเงินเดือน
อ๋อเหรอโอ้ขนลุกเลย
ขึ้นใช่ครับแล้วก็ได้งานเลยอุ้ยเนี่ยคน
ขนลุกกันทั้งหมด อ๋อนี่เหรอเขาก็เลยเอามาหล่อ
แล้วก็ขึ้นตำแหน่งด้วย
ขึ้นตำแหน่งด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหดีใจจัง เนี่ยเข้ามาหล่อด้วยอ่ะ เป็นทอง อ๋อร่วมหล่อองค์พ่อ
และในขณะที่อาจารย์กำลังนั่งทำงานอยู่ เอ็มบอกนะครับว่ามีคนมาขอเข้าพบอาจารย์ อาจารย์สงสัยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าคนจะเข้าพบต้องนัดล่วงหน้า แต่ความเป็นอาจารย์เนาะก็ไปอยู่ดี
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เป็นไงกันบ้างสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
และพออาจารย์มาถึงห้องทำพิธีจึงรู้ว่าเป็นคุณดากับคุณเปิ้ลนะครับ ทุกคนรอฟังเรื่องนี้ดีๆนะครับ เพราะสิ่งที่คุณดากับคุณเปิ้ลเล่าให้ฟังทำเอาอาจารย์ยิ้มไม่หุบเลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มาก ดีมากค่ะอาจารย์
ดียังไงเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อย
วันที่14อาจารย์ให้ข้ามาขอพรในห้องทำพิธีนะ
ครับ
หนูก็มาขอพรครูบาอาจารย์ว่า ถ้าลูกมีบุญลูกได้จับเงินล้าน ลูกจะนำเงินมาช่วยทางอาจารย์สร้างสถานปฏิบัติธรรม100,000แต่บุญลูกไม่ถึงก็ให้ลูกได้จับเงินล้านก็เลยได้จับเงินล้านงวดนั้นหนูได้1.3 ล้านค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ลูกหนี้เป็นหนี้หนู10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ใช่ค่ะเขาไปอยู่ที่อเมริกาเขาขอหมายเลขบัญชีมาเขาจะโอนเงินมาให้ คือหนูไม่ได้คิดว่าหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะได้เงินแล้วหนูก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเป็นใครอ่ะ ก็เลย
อ๋อลืมไปแล้วว่าเขา
ก็ลืมไปแล้วคือไม่ได้คิดว่าจะ
ลืมไปแล้วว่าเรามีลูกหนี้
ใช่ค่ะแล้วก็โทรไปถามว่าหนูเป็นใครเขาบอกอ๋อน้องหญิงเองเขาบอกอ๋อพอดีพี่ดาจำได้ไหมหนูเป็นหนี้พี่อยู่หนูจะโอนเงินไปให้ว่างเนี่ยก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบ คือมันปิติแบบมันบอกไม่ถูกก็เลยเชื่อเลยเต็มร้อยว่ามันคือสิ่งที่อธิษฐานเราได้จริงๆวันนั้นวันที่16 ธันวาหนูได้1.3 ล้านพอวันที่30หนูได้200,000 กว่าแล้ววันนี้ก็เลยจะเอาเงินมามอบให้อาจารย์แล้วก็มาแก้บนด้วยบนปู่ว่า
อ๋อ
ลูกจะมาถวายดอกบัว 1,000 ดอกกับพวงมาลัยขององค์พ่อ99 พวง
อ๋อสาธุยินดีด้วยนะ
ก็เลยสำเร็จตลอดแล้วก็ วันที่16ที่ผ่านมาเนี่ย หนูได้มา901,000ค่ะ
อ๋อรวมแล้วเนี่ย
3 ล้านกว่าแล้วค่ะ
ตั้งแต่วันที่16ธันวา
ใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้
3 ล้านกว่าแล้ว
3 ล้านแล้ว
คุณดาเคยมาร่วมพิธีเบิกทรัพย์ที่เทวาลัยครับและในวันนั้นอาจารย์ทำพิธีปรับฐานดวงให้1วาระคุณดาอธิษฐานนะครับว่าอยากมีเงิน1ล้านบาทแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบ3เดือนแล้วคุณดาได้เงินรวมในบัญชีเกือบ4ล้านบาทแล้วนะครับ และในวันนั้นหลังจากที่อาจารย์ทำพิธีให้คุณดาถูกทุกงวดและที่สำคัญถูกงวดละหลายแสนบาทเลย และที่สำคัญมากกว่านั้นคือลูกหนี้ที่หายไปเกือบ10ปีจนคุณดาจำไม่ได้แล้วติดต่อเอาเงินมาคืนให้และที่สำคัญมากกว่านั้นอีกคือลูกหนี้อีก1คนถึงขั้นเอาพวงมาลัยมากราบขอขมาคุณดาและก็เอาเงินมาคืนให้ด้วยครับ
ยินดีด้วยนะ
ค่ะ
ยินดีกับความสุข
จ้า
ยินดีกับความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
สาธุสาธุสาธุค่ะ
และอาจารย์ขออำนวยอวยพรให้ทวีคูณมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทั้งความสุขก็ทวีคูณทรัพย์สมบัติก็ทวีคูณโภคทรัพย์ก็ทวีคูณทั้งสองคนเลยนะครับ
ค่ะสาธ
สาธุคุรับ
ค่ะ อันนี้ ที่หนูได้มา หนู ให้อาจารย์แบบ ช่วยสร้างสถานปฏิบัติธรรมจ้ะ
สาธุบุญนะครับสาธุบุญครับสาธุครับ
ถูกจ้ะ
วันนี้คุณดาก็เลยนำเงิน 100,000 บาทมาร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะครับสาธุบุญกับคุณดาครับและที่สำคัญนำดอกบัวสีขาว 1,000 ดอกมาถวายปู่นาคาจักรพรรดิสรุปว่าดอกบัวสีขาวเยอะๆที่เมื่อเช้าอาจารย์เห็นเป็นของคุณดานี่เองครับและนอกจากนี้ก็นำมาลายดอกดาวเรืองมาแก้บนองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยครับ ทั้งหมดนี้เพราะพิธีปรับฐานดวงพิธีเบิกทรัพย์ปู่นาคาตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ จริงๆแล้วคนสำเร็จเยอะมากนะครับ แต่หลายคนก็ไม่สะดวกออกสื่อ และหลายคนก็ได้กลายเป็นเศรษฐีใหม่กันเยอะมาก และอาจารย์เชื่อนะครับว่าหลังจากพิธีเสาห้าในวันที่ 13 เมษายนนี้ คนสำเร็จแบบนี้จะมีอีกเยอะมากเลยทีเดียว เพราะนอกจากอาจารย์ที่เป็นผู้ทำพิธีให้แล้ว ยังมีครูบาอาจารย์ของอาจารย์จากทุกสาย ทั้งสายล้านนา สายใต้และก็ภาคกลาง มาช่วยทำพิธีทั้งหมดเลยนะครับ รวมแล้วมากกว่า 9 พิธีใหญ่ในฤกษ์ที่แรงที่สุด และเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นคือ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำพิธีนะครับมาดูภารกิจของเอ็มและแมทธิว และก็วีรกรรมของแมทธิวกันต่อนะครับ หลังจากที่อาจารย์คุยกับคุณดาเสร็จเรียบร้อย อาจารย์ก็เดินเข้าห้องประชุมต่อเลยครับ และในขณะนั้นเอ็มก็จะเอาชุดขาวสำหรับนั่งกรรมฐานมาเตรียมไว้ให้อาจารย์ในห้องทำงาน เพราะว่าในทุกๆวันอาจารย์ต้องทำกรรมฐานอย่างน้อย1หรือ2ชั่วโมง แล้วบังเอิญวันนี้ตอนที่อาจารย์แปรงฟัน อาจารย์เผลอทำแก้วแตกครับ งานเอ็มก็เลยเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าต้องทำความสะอาดจากความซุ่มซ่ามของอาจารย์
อาจารย์มันแตกลงในอ่างนี้เหรอคะ
ตอนนี้ เที่ยงแล้ว
แต่ทีนี้เห็นคลิปไอเนี่ยอยู่
ใช่ที่หนูไป
น่ากินอ่ะ
ร้านป้าแมว
แต่ทีนี้อาจารย์บอกว่า ไม่รู้จะกินอะไรรู้แล้วอยู่รู้แล้วว่าอาจารย์จะกินอะไร
ส่วนแมทธิววันนี้แสบมากเลยนะครับ ปกติแล้วทุกมื้อเที่ยงของอาจารย์แมทธิวจะถามอาจารย์ก่อนเสมอ ว่าอาจารย์อยากทานอะไร แต่วันนี้แมทธิวไม่ถามอาจารย์เลย เพราะแมทธิวบอกว่าถ้าถามอาจารย์อาจารย์จะตอบเหมือนเดิมนั่นคือข้าวจี่ข้าวต้ม แล้วก็ทานน้อยๆเหมือนเดิมทุกวัน นั่นหมายความว่าวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่แมทธิวไม่ถามอาจารย์ว่าอาจารย์อยากทานอะไร แต่แมทธิวเลือกให้อาจารย์เลย หลังจากที่คุยกับวายุเสร็จเรียบร้อย แมทธิวขับรถออกไปข้างนอกเพื่อซื้อกับข้าวให้กับอาจารย์
ฉันค่ะ กินได้ข้าวจีสิแหมกินได้ข้าวจี
หมายถึงว่าอาจารย์แบบไม่ค่อยได้กินข้าวใช่ไหม
ใช่แล้วครั้งนี้ก็เลยตั้งใจแบบขับรถออกมาเลย
และร้านที่แมทธิวเลือกนั่นคือร้านของป้าแมวครับ เพราะว่าแมทธิวจำได้ว่าตอนนั้นอาจารย์ดูคลิปของโดนัทวายุและก็นัทไปทานอาหารร้านป้าแมวและอาจารย์บอกว่าน่ากิน แมทธิวน่าจะจำตอนที่อาจารย์บอกว่าน่ากินนี่แหละครับ แล้วก็ตัดสินใจไปซื้อเองเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เอาปลาดุก
ปลาดุกกันแล้วกันนะคะ
แล้วก็เอาไก่ด้วยครับ
ค่ะ
ยังไม่พอนะครับ พอไปถึงร้านของป้าแมวแล้วแมทธิวตำส้มตำด้วยตัวเอง แล้วก็บอกกับป้าแมวว่าทิวรู้ว่าอาจารย์ชอบรสชาติแบบไหน
คนจะเอากับข้าวให้อาจารย์เขาปลูกเอง
โอ้น่ารัก
จ้าเขาปลูกเอง นั่นแหละ
ไม่สิทธิ์อาจารย์เป็นแต่คนน่ารัก
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนดูกับข้าวที่ซื้อมาให้อาจารย์สิครับ ถือกัน2คนยังล้นมือเลย นี่สงสัยแมทธิวจะขุนให้อาจารย์น้ำหนักขึ้นภายใน1วันให้ได้เลยมั้ง
กินข้าวแล้วเหรอ
กินข้าวค่ะ อาจารย์ไปไหนอะพี่มาทองประชุม ฮะ
และหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ประจำของแมทธิวนะครับ นั่นคือการเตรียมอาหารไว้ให้กับอาจารย์ มาถึงแล้วก็แกะใส่จานเลย ตอนนั้นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับ อาจารย์ยังประชุมไม่เสร็จและยังไม่ทานมื้อเช้าเลยครับ วายุก็เลยตกใจนิดหน่อย แต่ทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของแมทธิวที่ทำทุกวันเลยนะครับ แต่ใดๆก็ตาม มนุษย์ที่ไหนจะกินไก่2ตัวหมด แมทธิวเอ้ยบังคับแล้วก็มัดมือชกอาจารย์ชัดๆเลย แมทธิวจะจัดจานไว้บนโต๊ะทำงานของอาจารย์ครับ เพราะว่าอาจารย์ชอบทานอาหารบนโต๊ะทำงาน ทานเสร็จแล้วแปรงฟันแล้วก็ทำงานต่อเลยครับ ทุกคนรอดูสีหน้าของอาจารย์เมื่อออกจากห้องประชุม และเห็นกับข้าวของแมทธิวที่เตรียมไว้ให้นะครับ
สวัสดีครับ
อะไรให้อาจารย์กินคนเดียวเหรอ
ใช่
คำแรกที่อาจารย์ถามคือ นี่ให้อาจารย์กินคนเดียวจริงๆเหรอ
ป้าด คืออะไรแต่ทิว
มีลูกศิษย์คนหนึ่งแบบรู้ว่าจะไปว่าแมวสงสัยน่าจะบอก แล้วทีนี้เขาเลยวิ่งวิ่งเอาผักมาให้
อ๋อเหรอ
แล้วก็เขาดีใจมาก
แต่ที่น่ารักมากกว่านั้นคือ ผักในจานนี้ป้าแมวบอกว่าพอเสร็จรู้ว่าทิวจะมาซื้อกับข้าวให้กับอาจารย์ ก็รีบเอาผักที่ปลูกไว้มาฝากอาจารย์ทันทีเลยครับ
อ๋อเนี่ยอาจารย์ได้กินผักแล้วนะผักที่เอามาให้ที่ร้านป้าแมวนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะกินผักเยอะๆเลยนะ
ใช่ครับ
หลังจากที่อาจารย์ทำงานเสร็จเรียบร้อย เพิ่งรู้นะครับว่าอาจารย์ทำงานเพลินมาก แล้วเวลาที่อาจารย์เลิกงานจะกลับบ้าน เอ็มแมทธิวจะรีบมาขนของเตรียมขึ้นรถ แล้วก็ปิดไฟปิดห้องทำงานแบบนี้ทุกวันครับ
สวัสดีครับสบายดีนะ โอ้ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่ว่าอาจารย์จะกลับบ้านดึกแค่ไหนก็จะมีลูกศิษย์มานั่งรอแบบนี้ทุกวันครับ ที่สำคัญคือวันนี้ป้าแมวมาด้วยนะครับ
วันนี้กินส้มตำป้าแมวอร่อยมากเลยไก่ย่างอร่อยมากเป็นไงบ้างขายดีไหม คิดถึงจังเลยอ่ะ
หนูเหนียวนะ
ไม่เป็นไรค่ะคิดถึงจังเลยอ่ะโอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนสบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีทุกคนนะเดี๋ยวให้น้องช่วยถ่ายให้
เดี๋ยว
ถ่ายให้
นะครับ
ผมถ่ายให้ครับ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
สำหรับคนที่เคยมาที่เทวาลัยและเวลาถ่ายรูปกับอาจารย์ ทุกคนจะรู้นะครับว่าคนที่ทำหน้าที่ในการถ่ายรูปให้กับทุกคนนั่นคือเอ็มกับแมทธิวครับ เพราะว่าทั้งสองคนนี้อยากให้ทุกคนได้รูปที่สวยที่สุด สรุปแล้วทั้งสองคนนี้อาจารย์เรียกว่าคู่บุญนะครับ และทั้งสองคนนี้ทำทุกอย่างที่จะช่วยและสนับสนุนอาจารย์อย่างเต็มที่เสมอ ถ้าไม่มีเอ็มและก็แมทธิวอาจารย์คงใช้ชีวิตยากพอสมควรเลยครับ และทั้งสองคนนี้จะยืนรอส่งอาจารย์จนกว่ารถจะออกแบบนี้ทุกวันเลยครับ คนที่เรารักและคนที่รักเรา มันอาจจะหายากครับ แต่อาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งเราทุกคนจะหาเจอ การหาว่ายากแล้วการรักษายากกว่าหลายเท่าเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมแสดงความรักกับคนที่เรารัก และคนที่รักเราอยู่เสมอนะครับ เพราะความสุขของมนุษย์ในชีวิตนี้มีไม่กี่อย่างหรอกครับ และไม่ว่าในชีวิตนี้เราจะหาเงินได้มากแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเราก็อยากจะใช้ชีวิตและมีความสุขกับคนที่เรารักเสมอ